ว่า จะเสียงลม
ก็จะเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับว่าการทำหน้าที่ของทนายมาศาลทุกนัดนะ มาศาลทุกนัด มาครบถ้วนครับ มาครบ ทนายจำเลยจะมีที่สอง ที่หนึ่งที่สองก็มาครบทุกคนครับทำงานเต็มที่ บางทีมาแถลงนะมาแถลง หน้าศาลอาจจะมาไม่ครบนะฮะแต่การทำหน้าที่ในศาลครบถ้วนครับ ป้าแตนมีอะไรพูดไหมครับป้าแตนป้าแตนมีอะไรพูดไหมทีนี้ป้าแตน
ค่ะไม่มีอะไรพูดค่ะแต่ว่า
ได้
เรา เต็มที่ทุกครั้งค่ะทั้งคุณทนายแล้วก็ตัวลุงป้า แล้วก็ทุกคนทุกคน เต็มที่ทุกวันทุกครั้งด้วยขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เต็มที่นะครับเต็มที่ไหมบ่าวต้น
เต็มที่ครับเต็มที่จนหลับนะครับหลับ
เต็มที่จะหลับ
นอนเฝ้า
บรรยากาศดี
นอนเฝ้า
นอนเฝ้าเลยครับ
บรรยากาศดีโอเคค่ะพี่ชัยขอบคุณมาก
บ่าวต้นนอนเฝ้าเลย
นอนเฝ้าเลย
มานอนเฝ้า
ลุงพลป้าแตนสู้สู้ลุงพลป้าแตนสู้สู้ ลุงพลป้าแตนสู้สู้ครับ
มาไม่ทัน อ๋อห้องน้ำ มาไม่ทันไม่ออก มาไม่ทันไปอยู่นู่นเหรอ
เปิดเปิดเปิดเพลงก่อนดีไหมอ่า
เดี๋ยวถามก่อนร้องกันได้หรือเปล่า
เฮ้ยต้องหลายคนสิ
อยากให้ป้าไปเออไป
โอเคนะครับก็ประมาณนี้
มีกี่ช่องเดี๋ยวป้าจะดูเออคลิปนะว่าที่เรามีเพลงเพลงที่ร้องได้
ได้ครับได้
มีรางวัลไหนบ้าง
เพลงก่อนขึ้นไลฟ์ทุกรอบ
มีรางวัลไหนบ้าง
มีรางวัลนะครับได้บางท่อน
มีรางวัลให้ไหมถ้าช่องไหนร้องได้
ครับ
ไม่จบ มีมีมีอะไรมีอะไรเดี๋ยวมีคนไม่จบอะไร แสดงว่ายังไม่เต็มที่ต้องร้องเพลงนี้ให้จบใช่ไหม
ต่อไปต่อไป ก่อนขึ้นไลฟ์จะเปิดทุกครั้งนะครับ ต่อไปก่อนนี้ไปแค่นี้นะครับ
เพิ่งมาไม่ทัน โอ้ยมาไม่ทัน โอ้ยลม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  โอ้ย มาไม่ทันเลยเดียวเลย ค่ะคุณชาย อ๋อ
ทุกคนรับทราบนะครับต่อไปจะขึ้นไลฟ์ต้องเปิดเพลงความจริงในใจของทุกคนนะครับ
ฮะฮะไอ้นุอยู่ไหนเมนูอ่ะ
ไปแล้ว
มันจะพาป้าออก
โอ้นุบอก นุไปไหนแล้ว
โอเครับทราบไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ฝากมานะครับผมฝากให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
พุ่นอ่ะรถมันจะพุ่นอ่ะ
ป้าถ่ายเจ้าเนี่ยค่อยมาบ่ทัน ค่อยมาบ่ทัน
มาประทานกันตามสายตามมันเลยพี่น้องเดี๋ยวต้องต้องมีธุระตอนเย็นด้วย
เออ เออ
เดี๋ยวหาลูกก่อน
ปูว่ามึงโนรถอยู่พุ่นอ่ะอยู่ข้างพุ่นไหม
หาหาโตมันนี่แม่
โอ้โน
เอฟ ซี ฝากมาเป็นกำลังใจเยอะนะป้านะ
จ้าขอบคุณมาก
จ้าต่างประเทศด้วยไหนๆด้วยนะป้านะไต้หวันด้วยเด้อป้าเด้อค่ะฝากมาเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเยอะมากเลยนะคะ
ทุกคนพักผ่อนจากพรุ่งนี้ก็อีกวันนึง
โอ้ยอย่าลืมกดไลค์ให้ย่าด้วยนะคะ มาไม่ทันเลยนะคะ อ้าว ค่ะคุณสมชายสวัสดีค่ะ โอ้ยมาไม่ทันช็อตเด็ดเลยนะคะ อ่ามาไม่ทัน